เริ่มต้นเราไปดูข้อแถลงการนะคะจากพรรคประชาชนกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายละเอียดดังนี้นะคะเป็นข้อตกลงร่วมระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยกรณีการเลือกบุคคลไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะตามที่ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้มีคำวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและให้คณะรัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะทำให้สภาผู้แทนราษฎรต้องพิจารณาให้ความเห็นของบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า พรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยเห็นร่วมกันว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ต้องทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินเพื่อแก้ไขปัญหาจำเป็นเร่งด่วนเฉพาะหน้าในระยะเวลาอันสั้นจัดทำประชามติเพื่อให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และยุบสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
นี่คือข้อตกลงนะครับที่คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิได้มีการแถลงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลา เก้านาฬิกาครับซึ่งเป็นข้อตกลงร่วมกันนะครับระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยกรณีการเลือกบุคคลไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยคุณเท้งได้มีการเปิดเผยนะครับถึงข้อตกลงบอกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนจะให้ความเห็นชอบนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ภายใต้เงื่อนไขที่พรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยตกลงร่วมกันดังต่อไปนี้โดยมีทั้งหมดห้าข้อครับหลักใหญ่ใจความข้อแรกนะครับที่คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนได้แถลงข้อแรกก็คือนายกรัฐมนตรีคนใหม่ต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในสี่เดือนนับตั้งแต่วันที่ได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาโดยจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปข้อที่สองครับที่คุณเท้งแถลงนั่นก็คือในกรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จำเป็นต้องมีการออกเสียงประชามติก่อนที่รัฐสภาจะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก นั้นคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยเร็วทั้งนี้ต้องไม่เกินกว่าวันลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปครับ
ส่วนข้อที่สามนะคะในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่จำเป็นต้องมีการออกเสียงประชามติก่อนที่รัฐสภาดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก นั้นคณะรัฐมนตรีชุดใหม่พรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยจะเร่งผลักดันร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อกำหนดให้มีกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จในวาระของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้โดยเร็วค่ะ ส่วนข้อที่สี่เพื่อสร้างหลักประกันว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในสี่เดือนจริงพรรคภูมิใจไทยต้องไม่ดำเนินการโดยวิธีการใดๆเพื่อทำให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากส่วนข้อสุดท้ายค่ะข้อที่ห้าพรรคประชาชนยืนยันเป็นฝ่ายค้านต่อไปโดยจะทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่และจะไม่มีบุคคลใดจากพรรคประชาชนไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีค่ะ
นี่คือข้อแถลงนะครับของคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนที่มีการระบุนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยจะเลือกคุณอนุทินชาญวีรกูลดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยก็ได้มีข้อถ้อยแถลงออกมาเป็นข้อตกลงร่วมกันครับระหว่างพรรคประชาชน
ค่ะ
กับพรรคภูมิใจไทยนะฮะกรณีเลือกบุคคลไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาดูฝากฝั่งของพรรคภูมิใจไทยกันบ้างครับซึ่งต้องบอกว่าหลายคนก็รออยู่เดี๋ยวพรรคภูมิใจไทยจะมีการแถลงต่อไปด้วย
ค่ะ